สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะคุณเครือ โอ้คุณแม่ สวัสดีค่ะ คุณแม่สวยจังขอบคุณค่ะ
ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะคุณเครือ โอ้คุณแม่ สวัสดีค่ะ คุณแม่สวยจังขอบคุณค่ะ วันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะ ชาลีไม่ให้ใช้เอฟเฟกต์ขอบคุณค่ะลูก ให้หัวใจขอบคุณค่ะ มีหัวใจขอบคุณลูกๆทุกครีมทาหน้าใช้ดีค่ะ อันนี้คุยได้เลยนะ เพราะว่าไม่ได้ปักตะกร้าขายก็จะบอกสรรพคุณได้ มีวิตามิน อี วิตามิน บี สาม วิตามิน บี ห้า ซึ่งดีต่อผิวพรรณผิวผิวหน้าก็คือดีเลยนะทำให้แบบว่าค่อยๆดีขึ้น แล้วก็ เออมี double peptide double peptide สอง สอง สองอย่างที่อยู่ในนี้ ก็เขาเรียกว่าทำให้ผิวเรียบเนียน สวยงาม แล้วก็มี ceramide ทำให้ผิวชุ่มชื่น อิ่มฟู แล้วก็กระตุ้นการทำให้บอกว่ามีมีคอลลาเจนโดยธรรมชาติ อันนี้ค่ะ แม่ใช้อยู่ทุกวันนะ อืม หน้าเนียนค่ะ อันนี้ไม่มีมันนี่ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ เพราะว่า
ป้าทำอะไรอยู่
ป้าป้ากำลังขายครีม
อืมขายยังไงไม่ปักตะกุ้งปักตะกร้าปักอะไร
ไม่ได้ปักเลยเนี่ย
อ่าต้องไปฝึกปักตะกร้าก่อนฝึกปักให้เป็นก่อนไหนฝึกปักยังไงดูดิแม่ต้องฝึก
ได้ อ่ะ
ให้เป็นก่อน
ลอง
เนี่ยยังไม่มีสินค้าแล้วเข้าไปสินค้ายังไงเนี่ยเพิ่มสินค้าอืม
อ้าวยังไม่มีจริงๆ
อืมระหว่างนี้คนดูเราห้ามห้ามทำให้คนดูรู้ว่าเรากำลังมองหาอะไรเราแกล้งพูดคุยเพราะเราไม่เห็นหน้าตัวเองแต่เรา
อืมเราไม่เห็นหน้าตัวเองใช่ไหม
เราต้องต้องแกล้งพูดคุยเนี่ยระหว่างนี้ต้องพูดแค่คนนี้ไปหน่อยแต่เราก็เลือกของไปด้วยอย่างนี้เอออันนี้ครับคนดูเนี่ยดูอ่ะแม่อยากปักอะไรบ้าง
อ๋อ อ้าว ปักครีมปักครีม
อ่ะตอนนี้มีของอะไรเหลือบ้าง
ตอนนี้มีอ่าสบู่สบู่สองอันนี้สองอันนี้
อืม อ่ะอันไหนอันไหนเหลือชี้ดูอ่ะกดปักเองกดปักในเพิ่ม
เพิ่ม
เออเนี่ยฝึกกันตรงนี้ไปเลยแล้วก็เพิ่มอ่ะเพิ่มอืมสองอันก่อน
แล้วก็อันนี้เพิ่ม เออสองอันพอแล้ว
อ่ะแล้วก็กดกลับงี้อ่ะแล้วก็ทักทายเพื่อนๆอืมมาอืมอ่ะแล้วก็ไปหามุมนั่งคุยตั้งได้สบายๆ
อ้าวสวัสดีค่ะ อืม ตรงนี้มีมุมตรงไหนล่ะมีแต่
มีมุมแม่ไปนั่งในป่าดู
ในป่าไหนในป่าเนี้ยเหรอ
หาที่ตั้งที่นั่งได้สบายๆเออสวัสดีครับเพื่อนๆด้วยมาสวัสดีก็คุณแม่กำลังจะขายครีม
อืม โอ้ใช่ อืมไม่มีตะกร้าเนอะ
นี่เลย นี่เลยเพื่อนๆใช้ทุกวันจะได้ไม่เป็นต้องมานั่งนั่งแบบว่าหน้าคันแบบผมนะก็คือจริงๆตัวนี้มันช่วยอะไรบ้างแม่ก็บอกเพื่อนไปอ่ะ
อ๋อ อันเนี้ยเหรอช่วยให้ผิวหน้าเรียบเนียน
อ่ะอืม อืม
แล้วก็ผิวพรรณดีขึ้น
อืมอ่ะห้ามพูดสรรพคุณเกินจริง
อืม อ่ะเออใช่
ห้ามอะไรก็ขายไปก็คือต้องบอกว่าตัวนี้เวลาบางทีผมก็ทานะเพราะว่าแม่เอามาให้ฟรีก็เลยทาไม่มีอะไรทาหรอกเลยเลยทาไม่ใช่อะไรหรอก
อืม ใช่ แม่จิ๊ดใจดีค่ะแม่อยากให้ใช้สบู่ไปด้วย
อืม อืม
อืม
อ่ะ
อันนี้ทาไปแล้วเหรอ
ยังอ่ะถือก่อน
อ่ะ
แม่ต้องเช็ดเลนกล้องก่อน อืม อืมอ่ะโอเค
อ่ะอ่ะแกะแกะ
อ่ะแกะ
แกะ
ตั้งใจทำมาไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตั้งใจทำมากเลย
เอออ่ะก็บอกเพื่อนๆเลยเนี่ยเพื่อนๆมีอ้าวอ้าว
ไม่ขึ้น
เพื่อนๆมันมีตะกร้ายังอ่ะผมอยากรู้
มีไหมคะส่วนใหญ่ไม่มีอ๋อพูด
ชาลีก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกัน
เขาบอกว่ามีผู้ใช้สามคนซื้อแล้ว
อ่าเนี่ยคือถ้ามีตะกร้าเนี่ยก็เอาเพื่อนๆเราไม่บังคับคนซื้อแต่แม่ก็บอกว่าแม่ตั้งใจทำอะไรมาอะไรครั้งหน้าจะไลฟ์ต้องพร้อมกว่านี้ต้องมี
อืม อันเนี้ยตั้งใจ อ้าวเหรอจริงๆได้ก็นี่พาเดินดีกว่าจะได้ดูบรรยากาศใช่ไหม
อะไรที่ตั้งที่อะไรพร้อมๆด้วย อ่าอ่าพาเดิน อืมจะได้ดูลำบากไปก็ฝากเพื่อนๆกดตามใจ
เออ อันนี้ก็ใช้ง่ายค่ะถ้าเราแบบไม่ใช้อยู่ที่มือแล้วก็แบบว่า
เออเออ
ใช้ตรงนี้ได้เลย
อืมกดกดเออเนี่ยขวดใหม่แล้วก็ทาไปเลย
ทาได้เลย
เออทาตอนไหนได้บ้าง
แล้วก็ทาหน้าคอ ทาตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอน
เออกลางวันทาไม่ได้เหรอ
ได้ ได้ได้ได้ถ้าแบบว่าถ้าอยากทาใช้ง่ายใช้ง่าย
ได้เหมือนกันเออ เนี่ยนายก็สอนไปด้วยการเดินเยอะเกินไม่ได้ดีสำหรับบางคนเพราะทำให้คนดูปวดหัว
หึ เอาเหรอ
อ่าเราต้องถ้าพอเราเริ่มขายของเราต้องนั่งแล้วก็หามุมสว่างๆหน่อย
ถ้างั้นไปนั่ง อืมอันตรงนี้ไง
ได้เลย
ได้เลยได้เลย
<laughs> แต่ที่ที่แม่ต้องมีสุดก่อนคืออะไรรู้ป่ะ
อะไรเอ่ย
ขาตั้ง
อ๋อใช่
อืม
คุณแม่นี่ใหม่มากกับการไลฟ์จริงๆนะ
มา
อันนี้ดีกว่า
มีขาตั้งสมมติฉุกเฉินเรามีอันนี้อ่ะดู
อ๋อ
เราเอาให้ดูให้ดูให้เพื่อนๆดูนี่อ่ะเราก็เอาอะไรมาตั้งไว้ก่อนก็ได้เอ๊บตั้งอ่ะแม่ก็ตั้งโทรศัพท์
อ่ะ โอ้ขอบคุณมากค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ขายไปตาม
อืม
ที่เราเป็นไปได้อ่ะเนี่ยฝึก มือไม่ใหม่เราขายของมาบ่อยแล้ว
<laughs> ชาลีก็ให้ฝึกขายของ
อืม ทาได้นี่อันนี้ตัวนี้หน้าผมก็ทาได้ก็คือถ้าหน้าใครที่แบบว่า
ทาได้ทาได้
แห้งเกินก็ทาได้อืม
ใช่เพราะว่านี้ช่วยให้ใบหน้า
อืม
ชุ่มชื่นชุ่มชื่น
อืมอืม
เขาเรียกว่าแลดูดี
เออ
อืม
ราคาเท่าไหร่
สองห้าเก้าเอ้ยบอกได้ป่ะ
สอง บอกได้สิแม่เราขายของเราบอกได้เลยแต่ก่อนอื่นนะแม่ต้องทาเกียร์ไอ้ที่แม่ทาไปก่อนเออ
ได้ได้
ตั้งใจทำ
อืม
อืมเด็กจริงๆเอ้ยไม่เด็กวันนี้วันนี้วันนี้ก็คือถ่ายคอนเทนต์
ใช
ขี่ buggy กันผมก็ขี้เกียจแหละแต่ว่าน้องๆแก๊งนะอยากทำแบบเออเออเอออะไรก็เลยทำนู่นทำนี่เล่นกันคนแก่ก็มาขายครีม
่ อืม มาขายครีม
อืม
อืมแต่ว่าใช้ไม่ยากนะบางทีตอนแรกแม่ใช้แม่ก็นึกว่าแม่แม่คิดว่ากดใส่ที่มือ
อืม
แต่พอจริงๆก็จริงๆตรง
อืมแต่ว่า
เราต้องการใช้ตรงไหนแล้วก็กด
เอาจริงๆก็คือ ตามสะดวกอยากกดที่มือกดที่หน้าก็ได้
อืม อืม
อืมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะครับผมเขาบอกว่าใช้ครีมคุณแม่มาสัปดาห์หนึ่งแล้วขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ามาดู
ขอบคุณค่ะ
ไลฟ์ คนแก่กันอืม
<chuckles>
ผมก็เดินดูไปวันนี้ก็ดูน้องๆทำงานมีความสุขดีนะครับผมดูเด็กเล่นสเก็ตบอร์ดดูอะไรตอนเย็นแล้วก็ไปเดินเปิดไฟ
อืม อืม แต่วันนี้ไม่มีไม่มีฟิลเตอร์จริงๆนะ
ดีแล้วแม่ไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์หรอกอืม
ไม่ได้ใช้ไม่ใช้พยายามจะไม่ใช้ฟิลเตอร์เลย
ใช่ อืม
แบบว่าแบบแบบเป็นดูเป็นธรรมชาติธรรมชาติดีกว่านะ
อืมกินข้าวเรียบร้อยยังถามเพื่อนๆยังกินข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะ
เพราะว่า เออเพื่อนๆกินข้าวกันหรือยังลูก
อืมเพื่อนๆบอกกินแล้วแหละเพราะนี่มันจนทุ่มหนึ่งแล้วแม่อืม
ใช่ใช่
ก็กินของอร่อยอร่อยขอให้เพื่อนๆกินของอร่อย
อืม ทานข้าวกันให้แบบอร่อยอร่อยนะ
โชคดี งวดนี้ไม่ถูกลอตเตอรี่ก็ยังมีงวดหน้าอยู่
อืม ใช่ใช่
เอ อ
อืม
ส่งของให้ทันด้วยนะ
ทันทัน
อืมอาถามทีตัวนี้บำรุงช่วยอะไรบ้าง
อันนี้ใช่ไหม
เอาแบบไม่เกินจริงนะเวลาเราขายของใช่อืม
อ่าไม่ไม่ไม่เกินจริงก็หนึ่งต้องบอกว่าใช้ใช้ระยะเวลานิดนึงนะ
อืมอืม
การที่แบบว่าครีมเนี่ยเข้าไปทาให้แบบซึมทั่วผิวหน้า
อืม
จะให้ทำให้ผิวหน้าชุ่มชื่น
อืมอืม
แล้วก็อิ่มน้ำแล้วก็ใบหน้าฟูขึ้น
อืม
แล้วก็เขาเรียกว่าจริงๆคือช่วยลดลดอะไรนะริ้วรอย
อ่าอ่าอ่าก็ช่วยบำรุงให้ผิวหน้าดีขึ้นนั่นแหละเพราะว่าต้องบอกอีกอย่างหนึ่งเวลาแม่ขายแม่ต้องย้ำว่าโรงงานที่แม่ไปจ้างไปทำเนี่ยคือดีแล้วก็คือคือปลอดภัยแน่นอน
ได้เนาะ ใช่ใช่ ดีดี ปลอดภัยมี
มีอย. ไหม
มีสิมีอย.
มีถูกต้องทุกอย่าง
มีอย.
เออ
ถูกต้องทุกอย่างเลย
เพื่อนๆบอกสั่งแล้วขอบคุณมากเลยนะครับผม
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
อืม
นี่ผมทานี่เพราะว่าเมื่อกี้ไปบุกดงดงป่ามา
อืม
ไปทะลุดงป่าหญ้ามาเลยคัน
อ๋อใช่ สบู่ใช่เขาบอกว่าสบู่น้องลียาอยู่ไหม
ๆน้องอยู่พอดีน้องถ่ายคอนเทนต์นู่นนี่เล่นกันอยู่เออให้เด็กๆถ่ายกันของเด็กๆกันไป
อ๋อใช่ไหม เขาถ่ายเขาถ่ายคอนเทนต์เขาบอกรอดู
คนแก่ก็มานั่งไลฟ์
ชาลีตัดผมตัดไหม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวรอผม
เหยาะทานกับข้าว
น้ำหนักได้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยค่อยค่อยตัดผม
อืม
อืม
อืมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลมแรงลมแรงอืม
ลมแรงอ๋อ ไว้ต้องเผื่อเนี่ยมีตู้ไลฟ์
อุ้ยแต่ก็เออจะไว้หัดก่อนเพราะว่าวันนี้จริงๆอยากให้ทุกคนเห็นแบบธรรมชาติธรรมชาติช่วงเย็นๆขอบคุณทุกการสั่งซื้อขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ขอบคุณแทนคุณแม่ด้วย
โอ้ขอบคุณมากๆลูก
แล้วก็สำคัญสุดอย่า
อืมมะรุม
ตรงผมผมพูดพูดเยอะอาจจะต้องขอโทษทีก่อนนะแต่การช่องวันนี้เวลาพอถ้าเรากดปักตะกร้าปุ๊บเราต้องมีสินค้าวาง
อืม
วางไว้อยู่ในเฟรมถ้าพอแม่อยากเดินเล่นค่อยเดินเล่นเอาตะกร้าออกก่อนแต่ว่าตอนนี้ปัญหาคือเอาตะกร้าออกก็ไม่เป็นหรอกก็คือขายเท่าที่
คุณแม่คุณแม่ทานแล้วลูก
ได้เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆอุดหนุนเท่าที่ช่วยกันน่ารักน่ารักขอบคุณมากๆเลย
ใช่ใช่ อืมเสียงรอบข้างธรรมชาติไม่มีฟิลเตอร์ค่ะไม่มีจ่ริง
อืม นี ใช่ก็คือขอบคุณแทนคุณแม่ตอนนี้คุณแม่ติดกิฟต์เต็มไปหมดเลยเพราะว่าใครให้มา
ๆน้องๆลูกๆให้
เพื่อนๆเหรอ เออ
เมื่อวานติดอันเบลเลอร์เลย
เออนี่
แล้วชาลี
นี่ผมได้เสื้อกางเกงจากใครเยอะมากเลยรู้ไหมของส่งบ่อยมากผมขอบคุณผ่านไลฟ์เนี่ยขอบคุณพี่จ๊ะเอ๋ชอบส่งเสื้อกางเกงมาให้ผมใส่ผมก็ได้ใส่กางเกงยีนได้ใส่เสื้อยืดแบบ
ลูกแม่นอนยัง
นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วนอนวันนิดๆหน่อยๆเท่าที่แบบร่างกายเราต้องการก็พอแล้วสุขภาพก็มีความสุขแล้ว
นอนแล้วนอนแล้ว อ๋ออืม บำรุงผิวหน้าสบู่ก็ก็ก็ทำให้ผิวหน้านุ่มนวลขึ้นแต่ตัวนี้ใช้แบบเต็มที่นะสองอาทิตย์แล้วก็จะค่อยๆรู้สึกเออ
อืม อืม
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ทุกอย่างพวกเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้เนี่ยต้องต้องมีเวลาให้
รุมผิวหน้าสบู่ ใช่
การใช้เนาะไม่ได้แบบใช้ปุ๊บวันแรกเห็นผลอะไรเงี้ยอืม
ใช่ อืมสักสองอาทิตย์ค่ะ
ปลอดภัยแน่นอนอ่า
อืมแต่ปลอดภัยแน่นอนค่ะมีมีเอาเอาบาร์โค้ดโชว์ไม่ได้นะ
อ่าไม่ได้ไม่ได้
อย.ไอ้เลขจดแจ้งก็โชว์ไม่ได้นะ
อ่ะก็นั่นแหละก็คือมีโรงงานที่
อืม
ดีผลิตแม่ก็ตั้งใจดูสูตรดูอะไรทำมา
ใช
อ่ืม
ใช
เราดูกันไม่เป็นด้วยนะว่าซื้อ
้ อืมอืม
มีใครซื้อบ้างขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผม
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีสบงสบู่ด้วย
อืม
สบู่แม่ก็คือข้อดีคือใช้ได้นาน เพราะว่าแม่ทำมาก้อนเริ่มเทิ่มเลย
สามเดือน ก้อนใหญ่มาก
เออนะแม่ก็คุยเล่นสบายๆขอบคุณแทนคุณแม่ด้วยครับผมไปดูน้องๆทำงานกันต่อ
อืมนะ อืม
คุยเล่นถ้าแบบพอไม่รู้อะไรปุ๊บตอนท้ายก็คือ กดปิดไลฟ์ไปนั่นน่ะตะกงตะกร้าไม่เป็นไรเออ
ไม่เป็นไร
บินก็ค่อยขายใหม่
อืม ชาลีนอนเยอะๆค่ะ คุณแม่จะบอกให้ชาลีเขานอนเยอะ คุณแม่ขออนุญาตถือนะ เพราะว่าปักตะกร้า ถ้าแบบว่าเราไม่ถือสินค้าถืออะไรไว้ เดี๋ยวตะกร้าปลิว ใช้อุ้ยขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อืมแม่ทรายขอบคุณหัวใจ แม่ที่อุดหนุนครีมบำรุง ใช่ค่ะ คุณแม่ตั้งใจทำมากๆเลย อันนี้จริงๆใช้สารสกัดดีๆ แบบเยอะเยอะมากๆเลย ใช้แต่ตัวที่แบบว่า ไม่เน้นไม่เน้นให้แบบว่า เรียกว่าสโนไวท์ใช่ไหมแต่ว่า เน้นว่า ใช้และค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆเรียบเนียนหนึ่งร้อยห้าสิบลมดีจังเลยใช่ค่ะ อากาศดีดีดีมากๆเลยลูก อาลีแม่น้องเอมม่าขอบคุณค่ะคุณสบายดีนะคะ หนูสั่งขอบคุณมากๆลูกขอบคุณค่ะ แล้วลองใช้ดูลูก คุณเจี๊ยบ สวัสดีค่ะ ติดสบู่แม่ไปแล้ว เดี๋ยวคุณแม่จะแบบว่าถ้าใครซื้อ ถ้าใครสั่งสบู่อ่ะสั่งสบู่แล้วกัน ถ้าแบบสั่งสองก้อนเดี๋ยวจะพยายามหาหากล่องที่ส่งอ่ะ มันใหญ่กว่านี้นิดนึงอาจจะแบบว่ามีอะไรแถสมนาคุณไปด้วย สบู่แม่ใช้ยาวๆใช่อ่ะก้อนหนึ่งใช้ได้สามเดือนลูก ถ้า rose hip ก็ สารสกัดตัว rose hip อ่ะดีอยู่แล้ว วิตามินซีแบบเยอะมาก ครีมติดจมูก <laughs> ขอบคุณลูก อืม อืม สบู่ แม่ ใช่ใช่แถมไม่ได้สัมมนาคุณได้ไหมคะ ครีมอันนี้ไม่ไม่ผสมขมิ้นลูก ถ้าดูจริงๆก็คือจะมีน้ำมันมะรุมสกัดเย็น น้ำมันมะรุมสกัดเย็นเขาก็บอกว่ามันมีโอเลอิกที่ช่วยทำให้ ผิวเรียบเนียนเขานิยมมาไปผสมใส่กับเครื่องสำอางหลายๆชนิด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ